น้องปลามากินอาหารเต็มเลย สนุกเขาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับกินเที่ยวชิวๆ Channel นะครับ ผมบอมนะครับ
แล้วค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดนครนายกกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนามุ้ย เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels
ตอนนี้เราอยู่สะพานทุ่งนามุ้ยนะครับ เดิมที่นี่มันจะเป็นทุ่งหมามุ้ย แต่ด้วยชื่อของมันมันก็เลยทำให้ดูไม่น่าเที่ยว เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนามุ้ย
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground.
น้องปลามากินอาหารเต็มเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวลุงเผ่านะครับ ก๋วยเตี๋ยวกะลาลุงเผ่า นี่หมูสะเต๊ะน่ากินไหม ที่ร้านคนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกัน อันนี้เป็นหม้อไฟนะครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยวกะลา
หมูสะเต๊ะ ทอดมันปลากาย อันนี้อะไร เส้นอะไร
เส้นเล็ก ทุกอย่าง นี่เป็นถ้วยกะลา เดี๋ยวเราได้มาแล้วต้องชิมก่อนค่อยปรุง อร่อยแล้ว เขาปรุงมามันจะเผ็ดแล้วนะคะ
สามารถนั่งแช่ขา ข้างๆรีสอร์ทได้เลยนะครับ มีซุ้มให้นั่งด้วยนะครับข้างบน เป็นบ้านติดน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ตัวอาคารที่พัก3ชั้นนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เรากินข้าวเช้านะครับพรุ่งนี้ ห้องพักครับผม อันนี้เป็นภายในห้องน้ำนะครับ ที่นี่จะแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนนะครับ มีระเบียงด้านนอกนะครับ ให้เราได้นั่งพักผ่อน
หิว ไม่เขาจอดข้างหลัง อยากใช้บริการ GrabFood เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยค่ะ สามารถใช้ทั้ง Android นะคะ หรือว่า iPhone ได้เลยเข้า
ตอนนี้อยู่ตลาดเท่งเถิดเทิงนะครับ มาหาอะไรกินเดินเล่นตลาดนัดชิวๆกัน ที่นี่ก็ของกินเยอะเหมือนกันนะครับ ของกินของใช้ทั่วๆไป เพลิน
นะคะเน็ตโคตร
ปลาหมึกทอดครับ
อันนี้
ปลาหมึกยักษ์
โดยแค่ครึ่งเดียว อันไหน
ไปป่ะ
ชิมเนี่ย
ซูชิตลาดเท่งครับซูชิคนละครึ่ง
เอาอะไรคำหนึ่ง ความเอาไหน คิดไม่ได้ ก่อนนะ
ถ้าทางจะไม่ได้กิน ได้แต่ข้าว ที่ตลาดเท่งก็มี ร้านที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเยอะมากนะครับ ทั้งร้านของกินร้านของใช้นะครับ ใครมีสิทธิ์ก็ลองมา ใช้ดูก่อนที่มันจะหมดสิทธิ์นะครับ ความซนของแก้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนสีทองนะครับมะยงชิดคาเฟ่เรามาชิม มะยงชิดนี่มะยงชิด ลอยแก้วนะครับ แล้วก็มีมะยงชิด ปั่นเป็น signature ของที่นี่นะครับ เรามาดูว่ารสชาติเป็นยังไงกัน ที่นี่สังเกตไม่ยากนะครับ ถ้ามุ่งหน้ามาจากเขื่อนขุนด่านไป ตัวนครนายก นะครับ ก็จะเห็นมะยงชิดลูกใหญ่ๆอยู่หน้าร้านเลย นะที่นี่ ร้าน มะยงชิดของที่นี่นะครับเขาก็จะปลูกเอง อยู่บนภูเขานู่น นะฮะแล้วก็ถ้าตามฤดูกาลก็จะออกตอน มกราถึงเมษา นะครับ ถ้าใครอยากกินมะยงชิดสดของที่นี่ก็ต้องมาช่วงนั้นเลย นะ ฝากร้านด้วยนะครับ ที่นี่ก็มี โครงการคนละครึ่งร่วมด้วยเหมือนกัน เรามานครนายกเราเจอเยอะมากคนละครึ่งแทบทุกร้าน นะครับ อันนี้ขากลับเราแวะถ่ายรูป ที่สวนลุงกล้วยนะครับ วังยาวดาวกระจาย ค่าเข้าท่านละ10 บาทนะครับ ช่วยสนับสนุน อันนี้เป็นโซนที่คุณลุงแก ปลูกเตรียมช่วงปีใหม่นะครับ ประมาณ ธันวา ปลายธันวานะครับ ก็น่าจะ บานพอดีให้คนมาถ่ายเที่ยวเล่นได้
มันกระต่ายแล้วเป็นตัวนี่เดียว
ดุกดิกดุกดิก สนุกเขาแล้วครับ โรงเกลือนครนายก ตอนนี้อยู่เอเดนฟาร์มนะครับ แวะมากินกาแฟกัน ที่นี่สัญลักษณ์หลักๆก็อย่างที่เห็นนะครับ น่าจะเป็นร่มนี่แหละ
นะคะ จุดที่สองนะคะเป็นอาคารกลางน้ำนะคะเป็นกระท่อมกลางหมดเลยนะคะ
ดูแล้วอนาคตข้างหน้าน่าจะเป็นบ่อน้ำครับ
และยังมีอาหารและเครื่องดื่มไว้ดูแลนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะด้านในสุดขวามือจะเป็นเอเดนคอฟฟี่กาแฟในฟาร์ม
น่าจะสวยเลยแหละ
ข้างๆกันเป็นขนมกุ้ยช่ายเจ๊ต้อยกุ้ยช่ายของฝากจากอำเภอบ้านนา
เอเดนฟาร์มก็มีอาหารขายด้วยนะครับ เราก็เลยถือโอกาส กินที่นี่ซะเลยนะครับ ส้มตำไก่ย่าง นี่ครับกำลังมาเลยผัดไทยร้อนๆ
ไปไหนต้องกินผัดไทยกับ
อร่อยมากครับ ครับ คิดดู บอมกินไปพูดไปอร่อยไม่อร่อยไม่พูดเลยสักคำเลย กินอย่างเดียว สำหรับทริปนี้เราก็ขอจบกันตรงนี้เลยนะครับสำหรับทริปนครนายกนะครับ อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ